นุ้ย แต่จริง จะเปล่าโย ไม่จะเปล่าเปลือ ไอ้ผมอยู่กองที่ยางเลี้ยงหมูกูกับเมีย โบสาบกับเปรต ทีนี้เราอยู่ไกลบ่อเลย ก็เอาพิมพ์ยางใส่น้ำไว้ ไว้ล้างไรโจ้ไรจ้าเลย ดึกๆ ไอ้โบสาบก็มันเลว ซอย สาบไม่พอ รำใส่ไว้ในน้ำมึงกินแล้ว ใส่ในน้ำ กูพอเสร็จเรื่องเมียออกมาถึงฉีกขากรวมพิมพ์ 3 เดือนวางรำออกหมด ซอยมันไล่มุมเลย ร้องเมียกู พอทีหลังกูแก้แค้นอย่างผม แก้แค้นเนย ปูอยู่สองตัว กูไปแกล้งเพื่อนเขา พาปูไปถึงใส่ในพิมพ์บ้านเขา ก้าวให้กีบ ของตัวตายกูไว้ในพิมพ์บ้านกู มึงแลจริงแกเวน ซอยตัวตายกูพาใส่ของเขา ตัวเป็นกีบว่าเมียกูเหลาพอแล้วตา พักผ่อนกันตรงนี้ ก็มันใกล้ค่ำแล้วหรือกง นั่นได้ยินเสียงไก่ขัน อนุยทำเสียงไก่คล้ายจริง ไก่จะไก่เตือน เสียงกา กา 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 กบ กุ้ง ไอ้อันนี้โป่งทำนะ ให้ลุงตังทำ ใครนะลุงตัง ผัวเท่ง ก็อยากตังปะ ทำใจแรงได้ปะเป็นตัง ปะ มาหน้าหน่อย ว่าเตี๋ยว ปะ เตี๋ยวกันร้อยนะ ขนาดกินข้าวนี่ ปะหำ ปะหำ อาบน้ำ ปะ ตูม ปะ ตูม คืนนั้นนี่ได้กลางดึก เบิดเบิด ดึกดึก ไม่รู้ทำอะไร เดินหน่วยจะ ปะ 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 แกย่นมาก อ๋อ เออ กูเห็นปะ ปะ ปะ เสียงกาทำได้ เสียงไก่ทำได้ หมูทำได้ ทำหมู หมูเลย หมูตุกกา อันหมูตุกกา เออ อะไร อันหมูยาข้าว หมูเลย หมูทอด ไม่รู้ได้หมดตัวได้เลย อะไร หมูบ้าน ละล้าน โอ้ อันของท่านทักษิณเลย ท่านทักษิณ อันนี้ท่านนายก เฮในหมู่บ้านละล้าน แล้วดูกูขี้คลาดได้ดู แต่ว่าวันก่อนพาเบี้ยไป 600 บ่โดด ไอ้ร้อย ลูกละ 30 บาท ถามกูว่าเป็นอะไรลุง กูว่าเป็นหวัด 30 คัดมูกไหม กูว่าคัด กี่รูอะ กูว่าสองรู 60 ไอไหม กูว่าไอ 30 เวลาไอหูอื้อไหม กูว่าอื้อ กี่หูอะ กูว่าสองหู 60 จามไหม กูว่าจาม 30 เวลาจามตาแหว่งๆ ไหม กูว่าแหว่งๆ ขี้ข้างอะ กูว่าซีกหนึ่ง 15 บาท รู้จักประหยัดนะงอกู แล้วเห็นว่าพาไป 600 เบื่อโดด ไม่โดดเปลือ มันจ่ายกูถอดเสื้อเลยหมอ จ่ายถอดเสื้อ กลุ่มเอาเคลื่อนเว้น 30 แล้วมันเชื่อกันตายกู มึงคิดแต่ว่าตั้งแต่ต้นคอถึงปางวานจะโดดติดเคลื่อนเป็นของกู ไม่ใช่ยานะ ของกูแค่ให้แล้ว อ๋อ นึกว่าไม่เป็น ที่รอดเยอะเนอะเราตาน จริง เดี๋ยวทุกคนพักผ่อนกันตรงนี้ ครับ พอผมจัดเวรยาม ให้เจ้าชายพักผ่อนกันให้สบายพระทัย ต่อเช้าได้เสด็จกันต่อ ค่ะ มาทางนี้เถอะพระ พวกเรานั่งนุกกันมั่งหน่อยตรงนี้ เรานุกกันเนี่ย ไปทุนแล้ว อ๋อ